สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของพวกเราอยู่ในตอนนี้นะครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมกดติดตามด้วยนะครับนอกจากช่องของเราเนี่ยอาจจะรีวิวที่ดินแล้วเรายังมีบริการหลังการขายนะครับไม่ว่าจะเป็นการขุดสระถมดินนะครับหรือว่าปลูกป่านะครับอันนี้ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษากันได้นะครับในส่วนของวันนี้นะครับต้องบอกว่าผมเดินทางออกมาจากตัวเมืองนะครับโดยประมาณสิบสามกิโลนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลทุ่งพึ่งนะครับอำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานีนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินหน้ากว้างนะครับเป็นที่นาซึ่งต้องบอกว่าติดในส่วนของทางสาธารณะขนานมาพร้อมในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่บริเวณทางด้านหลังของผมนะครับต้องบอกว่ามีความยาวถึงสองร้อยเก้าสิบเมตรนะครับที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่ยี่สิบไร่เสนอขายกันในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับนอกจากว่าที่ดินตรงนี้นะฮะเป็นที่ดินหน้ากว้างยังมีในส่วนของชุมชนและหมู่บ้านนะครับก็จะเห็นได้จากในส่วนของภาพมุมสูงในตอนนี้นะครับมีทั้งน้ำประปาไฟฟ้านะครับซึ่งต้องบอกว่าแปลงที่ดินเนี่ยสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่สี่สิบเมตรนะครับแล้วก็ลงมาจากถนนเส้น อุทัยทับทันนะครับหรือว่าที่เราคุ้นเคยก็จะเป็นเส้นสามสองสองหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเลี้ยวลงมาเนี่ยเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ห่างจากตัวเมืองเนี่ยโดยประมาณสิบสามกิโลต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้สามารถทำนาหรือว่าทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีนะครับไม่ว่าจะซื้อทำสวนหรือว่าจะซื้อปล่อยให้เช่าก็เหมาะด้วยกันทั้งนั้นนะครับเพราะว่ามีในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะต้องบอกว่าเป็นที่นาสวยอีกหนึ่งแปลงนะครับซึ่งในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของภาพมุมสูงกันก่อนแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดกันครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่ จะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยา
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปดูในส่วนของแนวขอบเขตนะครับซึ่งในตอนนี้ผมยืนอยู่บนทางสาธารณะนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีความกว้างเนี่ยโดยประมาณห้าเมตรนะครับเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ สามารถเข้าออกได้สะดวกนะครับแต่เราลงมาจากถนนคอนกรีตเนี่ยก็โดยประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับซึ่งลงมาจากถนนลาดยางเส้นหลักนะครับก็จะเป็นเส้นสามสองสองหนึ่งอุทัยธานีอำเภอทับทันนะครับเข้ามาเนี่ยโดยประมาณหนึ่งกิโลนะครับก็จะได้เจอในส่วนของแปลงที่ดินนะฮะถามว่าผมมายืนทำไมในตรงนี้นะครับก็อยากจะเห็นให้เห็นนะครับในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะที่ไหลผ่านบริเวณทางด้านหน้านะครับแต่บริเวณหน้าหน้าแปลงของเราเนี่ยอาจจะมีในส่วนของต้นหญ้านะครับหรือว่า วัชพืชนะครับที่ขึ้นอยู่ บริเวณหน้าแปลงนะครับก็อาจจะให้บางช่วงเนี่ยเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับผมก็อยากจะให้ดูว่าเนี่ยตอนนี้มีน้ำไหลผ่านนะครับ เป็นเหมืองน้ำเดียวกันนะครับซึ่งกินความยาว อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเมตรนะครับซึ่งบริเวณทางด้านหน้าเนี่ยก็จะหันหน้าไปทางด้านของทิศเหนือนะครับสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเมตรนะครับ เนี่ยนะฮะก็อยากจะให้ได้ดูว่าในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะเนี่ยที่ไหลผ่านยังบริเวณทางด้านหน้านะครับที่มาพร้อมในส่วนของ ทางสาธารณะทางด้านของทิศเหนือนะครับย้ำว่าในเรื่องของทิศทางก็ดีนะครับ สองร้อยเก้าสิบเมตรเกือบสามร้อยเมตรนะครับท่านผู้ชมก็อยากจะให้ ท่านผู้ชมนะครับได้ชมกันในเรื่องของทางสาธารณะที่ผมกำลังเดินผ่านอยู่นะฮะ ทั้งซ้ายและขวานะครับบริเวณตรงนี้ก็มีในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับบ้านคนก็จะอยู่มุมนี้นะครับก็ต้องบอกว่า อยู่ บริเวณนะครับทางด้านของหน้าแปลงที่ดิน ตอนนี้ผมกำลังเดินนะครับแต่วันนี้ผมในการรีวิวเนี่ยผมอาจจะใช้นะครับในส่วนของภาพมุมสูงนะครับอธิบายในเรื่องของแนวขอบเขตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะฮะ เพราะว่าด้านหน้านะครับเวลาเดินไปเนี่ยก็จะมีในส่วนของต้นหญ้าแล้วก็ในแปลงที่ดินนะครับก็จะเป็นในส่วนของนาข้าวนะครับก็ไม่สามารถที่จะ เดินหรือว่า รายละเอียดได้มากนักนะครับผมก็ตัดสินใจใช้ภาพมุมสูงนะฮะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะครับมุมนี้กัน ลื่นครับลื่น <laughs> เกือบแล้วนะฮะ ตัดภาพมามุมนี้นะครับ ก็เป็นเหมืองน้ำสาธารณะนะครับย้ำว่าสองร้อยเก้าสิบเมตรอยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับก็จะมา คู่ขนานนะครับมาพร้อมในส่วนของทางสาธารณะที่เป็น ลูกรังนะครับต้องบอกว่าเป็นลูกรังอย่างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ฝนตกอะไรก็แล้วแต่นะครับในตามสภาพที่ผ่านมานี่เราก็สามารถที่จะเข้าออกกันได้สะดวกนะครับไม่ต้องเป็นกังวลรถกระบะเข้าได้รถเก๋งนะครับรถที่มีความเตี้ยนะครับก็ยังสามารถที่จะ เข้ามาได้นะครับในส่วนของแปลงที่ดิน เนี่ยนะฮะตรงนี้ก็เป็นทางเข้าแปลงนะครับก็จะวางในส่วนของท่อลอดเอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยนะครับไหลพาดผ่านยังบริเวณทางด้านหน้า เดี๋ยวผมจะไล่เรียงนะครับในส่วนของแนวขอบเขตแล้วก็ ขึ้นนะครับในส่วนของภาพมุมสูงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่า ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับ ทางด้านของทิศตะวันออกซึ่งจะมีความกว้างนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบเมตร แล้วก็ตามต่อนะครับไปบริเวณทางด้านของทิศใต้นะครับซึ่งทางด้านของทิศใต้นี้ผมถือว่า เป็นบริเวณทางด้านของท้ายแปลงที่ดินนะครับท่านผู้ชมก็จะอยู่ที่สามร้อยสิบเมตรนะครับลักษณะแนวคันนาทางด้านหลังนะครับก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งว่าที่ดินเนี่ยพอเราไปดูจากภาพมุมสูงนะครับก็จะเห็นในเรื่องของตามสภาวะแวดล้อมนะครับแล้วก็แนวขอบเขต ตามต่อมาอีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านของทิศตะวันตกนี่ก็มีในส่วนของเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็มีสระน้ำนะครับ บริเวณตรงนี้เป็นสระน้ำหนึ่งลูกนะครับที่อยู่ในแปลงที่ดินนะฮะไม่ใหญ่นะครับต้องบอกว่าไม่ใหญ่ทางด้านของทิศตะวันตกทางด้านของทิศตะวันตกนะครับก็จะกินความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรนะครับท่านผู้ชม จากถนนหลวงนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีนะครับเส้น สองศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับเข้ามาเนี่ยเพียงสามร้อยเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็จะได้เจอในส่วนของแปลงที่ดินวิ่งตรงออกไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเอ่ออำเภอทับทันนั่นเองนะครับก็จะห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยอยู่ที่สี่กิโลห่างจากตัวเมืองสิบสามกิโลเมตรครับณตอนนี้นะครับเราปรับภาพนะครับกลับมาในส่วนของ ภาคพื้นนะครับก็ยังอยู่กันในส่วนของ เน้นย้ำนะครับว่าที่ดินแปลงนี้จุดขายของเขาเลยเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะปล่อยให้เช่าทำนาหรือว่าจะพัฒนาเป็นบ้านสวนก็สามารถทำได้ไม่ได้ไกลเมืองนะครับ ออกไปสี่กิโลไปอำเภอทับทันกลับไปตัวเมืองนะครับสิบสามกิโลก็สามารถปลูกบ้านได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำประปาไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยให้เช่านะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะฮะ ตามสภาพพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับถ้า ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับได้เห็นจากภาพนะฮะ ว่าอุทัยธานีเนี่ยเกิดน้ำท่วมนะครับก็จะ เกิดขึ้นนะครับใน ที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะพูดถึงนะครับกับริมแม่น้ำสแกกัง ก็โดยส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็น ทางเกาะเทโพนะครับที่เป็นพื้นที่ ต้องบอกว่าขนานนะครับเกาะเทโพเนี่ยเป็นเกาะน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่นะครับก็จะขนานไปด้วยแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็แม่น้ำสแกกังนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะจะได้รับผลกระทบจาก น้ำท่วมนะครับแต่ในในส่วนของตัวเมืองอะไรก็ดีนะครับหรือว่าพื้นที่โซนนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะฮะก็ อยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็น ตามสภาพพื้นที่ บริเวณทางด้านหน้านะฮะ ตอนนี้เราเดินอยู่ บริเวณทางด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเราใช้ภาพมุมสูงนะฮะ เพราะว่าด้านหน้านะครับพอลงมาเป็นภาพที่ภาคพื้นดินเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่ามีในส่วนของต้นหญ้านะครับที่ขึ้นสูงมาสักประมาณ เมตรถึงเมตรยี่สิบนะฮะ ก็จะ มองไม่ค่อยชัดนะครับในเรื่องของตามสภาพพื้นที่ที่อยู่บริเวณทางด้านในสักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ ให้เห็นในเรื่องของ ทางนะครับแล้วก็ในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะ เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะมุมไหนของแปลงที่ดินนะครับก็สามารถที่จะ ดึงน้ำนะครับเข้ามาใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินได้เลยนะ นะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจหรือว่าต้องการนัดดูที่ดิน ในจังหวัดอุทัยธานีก็ดีนะครับหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงที่ผมได้รีวิวไปนะครับหรือว่าต้องการในส่วนของรายละเอียดนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับมาไม่ซื้อไม่ว่านะครับเรายังย้ำกันอยู่ว่ามาไม่ซื้อไม่ว่านะครับมาทำความรู้จักกันไว้ว่าจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยนะครับพื้นที่ตามสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันก่อนนะฮะ ก็ถือว่าวันนี้นะครับในการรีวิวนะครับก็มีเนื้อที่ย้ำนะครับว่าเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็น โฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่ยี่สิบไร่ ในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับที่ดินหน้ากว้าง ในส่วนของวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวต้องออกรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกมากมายหลายแปลงในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ